ประเทศเวียดนามเที่ยวสนุกเข้าใจง่าย วันนี้เราจะไปเที่ยวเวียดนามด้วยกัน ประเทศเพื่อนบ้านที่น่าสนใจมีอะไรให้ค้นหาเยอะแยะเลยครับ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วตามผมมาเลย เวียดนามมีประวัติศาสตร์ยาวนาน และวัฒนธรรมที่น่าทึ่งตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงสงครามเวียดนามทุกอย่างหล่อหลอมให้เวียดนามเป็นอย่างที่เราเห็นวันนี้อย่าลืมไปชมวัดวาอาราม และพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะครับ พูดถึงเวียดนามจะไม่พูดถึงอาหารได้ยังไง เฟอบันหมี่แหนมเนือง และอื่นๆ อีกมากมายรอให้คุณไปลิ้มลองรสชาติอร่อยราคาไม่แพง หาได้ง่ายตามท้องถนน ฮาลองเบย์เมืองฮอยอัน และซาปาเป็นแค่ส่วนหนึ่งของสถานที่ท่องเที่ยวที่เวียดนามมีให้คุณได้สัมผัสความสวยงามของธรรมชาติ และสถาปัตยกรรมจะทำให้คุณประทับใจแน่นอน การเดินทางในเวียดนามสะดวกสบายมีทั้งรถโดยสารรถไฟ และเครื่องบินอย่าลืมแลกเงินดงเวียดนามติดตัวไว้บ้าง และเรียนรู้คำทักทายง่ายๆเป็นภาษาเวียดนามจะช่วยให้การเดินทางของคุณราบรื่นขึ้น หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการเดินทางไปเวียดนามนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรถามมาได้เลยแล้วพบกันใหม่